สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันๆไม่ได้ทำอะไรค่ะแมวบ้านฉันนอกจากนอนตื่นมาตอนบ่ายสองแล้วมาเล่นกับยายเนาะช่วงที่ไม่อยู่แมวก็น่าจะเหงาในระดับนึงแหละเพราะว่าไม่มีใครเจ๊งแม่งให้สภาพมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าดราม่ากันนะที่ว่าเออทำไมเธอใส่เท้าเล่นกับแมวแล้วแมวอ่ะแมวบ้านฉันกวักเรียกใครแล้วนั้นนะ กวักเรียกใครยายแกไม่สามารถลุกขึ้นมาได้นะไอ้อ้วนคือแมวก็จะมาเพื่อแพ้ยายแบบเต็มที่มากค่ะเมื่อมันแบบไม่เคยเจอยายมันมาก่อนเนาะอ้าวตีนตีเท้าแม่เท้าแม่จะถึกหน้าไอ้ฟูแล้วแมวที่บ้านมันก็อยู่ด้วยความเต็มใจนะทุกคนนะมันไม่ได้หนีหายไปไหนก็ไม่ได้เหม็นเท้ายายเขาด้วยค่ะเพราะว่ายายล้างเท้าทุกวันเนาะ <laughs> ไปไปมามาชอบอยากให้ยายใกล้แล้วสิท้าดูสิอ่าถ้าแต่ชอบมือมันจังเลยมันกวักเรียกใครเรียกซับเรียกเสอ่ะแล้วล่าสุดคันหูคันหาคันตัวอ้าวนี่คือไม่ได้ยังกลับมายังไม่ได้เช็ดตัวให้แมวเลยเนี่ยยังไม่มีเวลานะคะคุณผู้ชมค่ะเช็ดตัวเองไปก่อนนะไอ้ฟูดูไปดูมาแล้วมันเมามันคันหูอะไรขนาดนั้นเนาะคือช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์เนี้คือจะตอบคอมเมนต์ค่อนข้างช้าแต่ว่าตอบให้อยู่นะทุกคนเพราะว่าการตอบคอมเมนต์แต่ละอย่างโอ้โหจะบอกว่าข่าวสารบ้านเมืองแมวบ้านฉันก็ดูค่ะแม่ความสลอดสแลอย่าว่าแต่แมวเลยคนก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นจังไดแล้วบ้างตอนนี้นี่เป็นคนหนึ่งที่ตอบคอมเมนต์ค่อนข้างใช้วิจารณญาณขี่จักรยานนอนจักรยานในการตอบมากเลยทุกคอมเมนต์ที่ตอบไปไม่ได้ตอบผ่านๆนะคือตอบจากความใส่ใจคิดวิเคราะห์แยกแยะพิจารณาไม่รู้มันจะพิจารณาอะไรกันเยอะกันแยะโอ้เจ้าเสี่ยวไอโอ้เจ้าอ้วนเจ้าอ้วนประจำบ้านฉันนี่คืออ้วนตัวใหม่นะและในตอนกลางคืนนั้นคือคุณผู้ชมค่ะเขายังมีงานเทศกาลในออกพรรษาเนาะวันนั้นก็คือไปยังไม่วันสุดท้ายค่ะไปดูไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะเพราะว่าอยากไปหาดูของกินเนาะโอ้พอดีนี่ไม่ใช่บั้งไฟพญานาคแต่ยังใดเพราะว่าเขาจุดอันนั้นนะเขาเรียกว่าอะไรนะปอแปะปอแปะไม่ใช่บั้งไฟพญานาคนะทุกคนโปรดขี่จักรยานในการรับส้มนี่ก็คือไม่มีเวลาไปดูการแข่งเรือออกพรรษาเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งคือเฝ้าแม่วาซานคือดูดีมากเลยนะครับแต่ว่าเฝ้าแม่คือจริงๆไม่ใช่หรอกมันร้อนแล้วขี้เกียจออกไปอย่างที่บ้านนี่ก็ไม่น่าจะมีเทศกาลอะไรนะนอกจากอะไรนะปล่อยกระจูหรือไหลกระจูนี่แหละอ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศเช้าวันต่อมาที่แมวเรานะตื่นตื่นพร้อมยายไม่ใช่หรอกตื่นพร้อมพี่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้แทบทุกวันเนื่องจากว่ายายนั้นก็ไม่ได้ขึ้นมานอนข้างบนบ้านเลยแต่ว่าแมวต้องนอนข้างบนบ้านไงทีนี้ทุกคน นุ่มย่ำเต็มที่นอนยายบัดทีนี้ฮะและทีนี้ก็ถึงเวรเจ้าเสี่ยวป้ายที่ต้องขึ้นมานอนเตียงกับยายคือกลัวยายแกเดินหรือว่ากลัวเท้ายายแกหายเนาะแมวแต่ละตัวคือชอบนอนเฝ้าเท้ายายมากนอนนอนนั่งนั่งอยู่ดีๆไปดมแล้วก็ห้าวนอนมันคืออะไรทุกคนโอ้ยกลิ่นนี้ช่างเตะจมูกไปจริงๆอาการเริ่มออกแล้วที่นี้ถึงกับตาตั้งคอตั้งเลยโอ้ยไปอาการมันเป็นอย่างไรทำไมถึงทำคอแบบนี้หรือว่าเขาเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็นอนก็บนเตียงก็ไม่หันไปดูนะข้างล่างก็เป็นเจ้าเสียฟูค่ะที่นั่งอยู่ เฮ้ยเขาบอกว่าแมวที่บ้านแปลกแปลกตรงไหนเนาะแค่เป็นแมวที่ไม่เหมือนแมวแต่ไม่เหมือนแมวตรงไหนเนาะพอค่ำๆน้องจอนก็มาห้าเราไม่มีที่วางเท้าเราขนาดนั้นเลยหรือไงฮะแมวเหยียบตรีนและเหยียบแทบจะไม่ปล่อยเลยนะดูขนาดดึงเท้ามาก็ยังจะเหยียบเออเราเหยียบขนาดนี้ลงมาหากันทุกค่ำคืนนะพอรู้ว่าได้กินไงเช้าวันต่อมาเจ้าเสียฟูจะขุดบ้านให้ถึงแกนโลกแล้วค่ะทุกคนก่อนช่องว่างระหว่างตู้ไม่ได้กว้างขนาดนี้นะแมวขุดไปขุดมาแทบจะล่มตัวมันไปราไปกับนักขุดดินประจำบ้านฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye เอาฉี่เหรอโอ้โหหาที่ฉี่ได้ดีมาก